ดูให้จบแล้วจะเข้าใจหลักการตบมือข้างเดียวไม่ดัง ที่จะช่วยให้คุณไม่เสียเปรียบในสัญญาจำสุภาษิตนี้ไว้ให้ดีครับ ตบมือข้างเดียวไม่ดังฉันใด สัญญาที่มีลายเซ็นฝ่ายเดียวก็บังคับใช้ไม่ได้ฉันนั้น เพราะสัญญาที่สมบูรณ์ตามกฎหมาย ต้องเกิดจากเจตนาร่วมกันของคนสองฝ่าย มีทั้งคำเสนอและคำสนองที่ตรงกันครับ การที่ทั้งสองฝ่ายเซ็นชื่อพร้อมกัน ก็เหมือนการตบมือสองข้างครับ ดัง เกิดเป็นสัญญาที่ผูกพันและฟ้องร้องกันได้ แต่ถ้ามีลายเซ็นแค่ฝ่ายเดียว ก็เหมือนการตบมือข้างเดียว ไม่ดัง ไม่เกิดผลผูกพัน บังคับใช้ไม่ได้จริงครับคำเตือน ดังนั้น อย่าเซ็นสัญญาเปล่าๆ หรือสัญญาที่อีกฝ่ายยังไม่เซ็นเด็ดขาด ควรนัดเจอและเซ็นพร้อมกันต่อหน้าดีที่สุดครับจำไว้นะครับ สัญญาต้องมีสองลายเซ็นเสมอถึงจะสมบูรณ์ แล้วถ้าเป็นยุคนี้ล่ะครับ ที่เราเซ็นใน พี ดี เอฟ แล้วส่งอีเมลไปให้อีกฝ่ายเซ็นกลับมา แบบนี้จะถือว่าเป็นการตบมือสองข้างที่สมบูรณ์หรือยัง คิดว่ายังไงกัน คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ